สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมมารีวิวบ้านนะครับ บ้านที่โป่งสะเก็ดนะครับ หมู่บ้านนราศิรินะครับ อยู่โป่งสะเก็ดนะครับผม บ้านหลังนี้เลยครับ เป็นบ้านบ้านทาวน์โฮมนะครับสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเป็นหลังมุมนะครับผมผมพาเข้ามาดูข้างในตัวบ้านนะครับ ก็คือราคาก็ทำให้ใหม่ ลงรถเราก็ปูกระเบื้อง เข้ามาดูข้างในนี่ครับ รถเราก็เราก็ ปูกระเบื้องให้นะครับ จอดรถได้หนึ่งคันนะครับผมนี่ครับใหม่ๆสวยๆเลย ก็มีปั๊มน้ำถังน้ำนะครับถังน้ำก็จะเป็นถังใต้ดินนะครับผม โอเค ดูข้างในตัวบ้านครับผม นี่เลยเข้ามาดูข้างในตัวบ้าน อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถง เดินเข้ามาข้างในก็ ซ้ายมือก็จะเป็นห้องโถงครับ ห้องโถง นี่เลย ห้องโถงครับผม ดูกันไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ไฟไฟยังไม่ได้ต่อนะครับ ก็มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ ดูก็จะมืดๆหน่อย เข้ามาข้างในนะครับ ห้องซ้ายมือก็จะเป็นสองห้องนะครับผม เป็นห้องนอนสองห้อง นี่เลยเป็นห้องนอนสองห้องครับ นี่เลยอีกห้องหนึ่ง ถัดมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำนี่ครับ ห้องน้ำ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ ห้องน้ำเราก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ สุขภัณฑ์นะครับ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่หมด อันนี้ก็จะแยกนะครับ แยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะครับ ห้องน้ำกว้างๆเลยนะครับ อาบน้ำนะครับนี่ครับ ห้องน้ำกว้างๆเลย นี่ โอเค ออกมาก็จะเป็น ห้องครัวนะครับผมหลังบ้านนะครับ นี่เลย แล้วก็ต่อเติมให้นะครับ ต่อให้ต่อหลังคาให้นะครับทำให้ใหม่หมดนะครับผม นี่ครับ ก็จะกว้างๆนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเอาไว้เครื่องซักผ้านะครับ ผมก็จะมีต่อก๊อกน้ำมี ปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับ มีท่อน้ำทิ้งนะครับ ผมตรงนี้ มาฝั่งนี้ครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็น ซิงค์เคาน์เตอร์นี่ครับซิงค์เคาน์เตอร์ เราก็ทำให้นะครับ มีประตงประตูนะครับ เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับผม เรามาดูหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับผม ก็ มาดูข้างหน้าบ้านครับ โอเคครับผมเป็นไงบ้างครับผม ผมก็พามาดูบ้านนะครับ อยู่ที่โป่งสะเก็ดนะครับ บ้านอยู่ตรงนี้ก็เป็น ทาวน์โฮม สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ อยู่เขตโป่งสะเก็ดนะครับ ก็คือ มันจะใกล้เมกะโฮม โรบินสัน อมตะซิตี้นะครับ ใครที่ทำงานอยู่แถวอมตะซิตี้นะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับผมบ้านหลังนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคา เพียงล้านต้นๆนะครับล้านต้นๆ คือ ดีกว่าเช่านะครับ เพราะว่าเช่ากับซื้อก็ส่งพอๆกันนะครับผม ก็คือเราก็ทำให้ใหม่หมด แล้วก็บ้านหลังนี้ก็เป็น บ้านหลังมุมนะครับ แล้วก็จอดรถจอดอะไรได้นะครับผม อยู่ข้างๆบ้านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็พามาดูบ้านเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจบ้านนะครับ อยู่เขตนะครับ เขตอมตะซิตี้นะครับ ก็ไม่ไกลจากบ่อวินนะครับผม ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หก แปด ศูนย์ นะครับ ติดต่อคุณอิ๋วนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ